รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ ใส่ใจดูแลความฝันของคนไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปี Ford Ranger กระบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่อย่างเทรนด์ไม่ตกเทรนด์ เทรนด์เย็นใจไม่ทอดทิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกรายสัปดาห์จะไม่วิเคราะห์เจาะลึกถึง ภัยธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศจีนเห็นจะไม่ได้ครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เพียงแต่ทำให้มีผู้เสียชีวิต แต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมและการเมืองของจีนอย่างน่าสนใจยิ่ง รายการของเราแน่นอนครับ เกิดเหตุใหญ่ที่ไหนเราส่งคนไปที่นั่นทันทีนะครับ นักข่าวช่างภาพของเราไปที่เสฉวน
ดิฉันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของเมืองเฉิงตูบริเวณที่เรียกว่าจัตุรัสเทียนฝูค่ะ
ดิฉันไปเฉิงตูในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเป็นวันที่ทางการจีนเนี่ยประกาศว่าจะมี aftershock หกถึงเจ็ด ริกเตอร์เกิดขึ้น แต่เขาไม่ได้ระบุอะค่ะว่าจะเป็นที่ไหน กลางคืนเนี่ย ก็ขณะที่เราเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย โน้ตบุ๊กเนี่ยหน้าจอมันเนี่ยคือไอ้ที่เป็นเป็นหน้าจอที่ปิดเปิดนะคะมันก็จะสั่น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 ซึ่งเรารู้สึกได้คือมันพอหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมี after shock เนี่ยตามมาเนี่ยเยอะมากหลายพันครั้งมากแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่รู้สึกแต่ว่ามีครั้งที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเป็นวันที่ ประชาชนแล้วก็เราก็ไปสัมผัสมารู้สึกได้จริงๆอะค่ะ
คือวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยเวลาบ่ายสองครึ่งกำลังชมโรงงานประกอบรถบรรทุกสานซีสานซีเป็นมณฑลซึ่งอยู่ติดกับเสฉวนนะครับอยู่ในเมืองซีอานซึ่งเป็นเมืองเอกทีนี้ก็ได้ยินเสียงคนจีนตะโกนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ฟังไม่เข้าใจเห็นเขาวิ่งกันผมก็วิ่งด้วยก็วิ่งออกมาก่อนจนล่ามมาบอกว่าที่เขาตะโกนเมื่อกี้ก็คือว่าแผ่นดินไหวแต่ว่าพอออกมาจากจากโรงงานประกอบรถยนต์แล้วเนี่ย ก็ยืนบนพื้นเหมือนยืนอยู่บนโป๊ะครับโป๊ะริมแม่น้ำ จะสั่นแบบนั้นเลยคือที่ซีอานเนี่ยห่างจากเฉิงตูที่เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยประมาณสักเจ็ดร้อยกว่ากิโลก็พอๆกับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับก็จะรู้สึกซีอานเนี่ยรู้สึกประมาณ สี่จุดเจ็ด ก็รู้สึกพอสั่นๆแต่ว่าตึกสูงๆบางตึกอย่างโรงแรมที่ผมพักเนี่ยก็ได้รับความเสียหายคือที่ล็อบบี้เนี่ยพื้น หินอ่อนกระเทาะหลุดออกมา แล้วพอขึ้นลิฟต์ไปถึงห้องพักเนี่ยซึ่งอยู่ชั้นเก้าเปิดห้องไปปั๊บก็เห็นเศษโคมไฟแตกกระจายเพราะว่าหลุดจากห้องน้ำไงฮะ โคมไฟมันจะเป็นท่อยาวๆแล้วก็ไปกระทบกับผนังแล้วก็แตก แล้วก็ในในส่วนของอาบน้ำเนี่ยก็จะมีกระเบื้องซึ่งเป็นกระเบื้องห้องน้ำหลุดออกมา
เหตุที่เกิดเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดใน สามสิบ ปีเนี่ยความรุนแรงนี่ เจ็ดจุดเก้า ริกเตอร์ สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่น จุดศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ดิน สิบ กิโลเมตร ห่างจากเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวน ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรเห็นจะได้ เจ็ดจุดเก้า นี่แรงและแรงมากๆแรงถึงขั้นที่ผู้นำจีนบอกเลยว่า หลายครั้ง เคยคิดว่า ครั้งที่แล้วร้ายแรงที่สุดแล้วแต่ยังมีร้ายแรงกว่าทุกครั้งไป คนที่ตายล่าสุดตัวเลข หกหมื่นสองพัน เนี่ย แต่ว่านายกเวินเจียป่าบอกว่าอาจจะสูงถึง แปดหมื่น คนหรืออาจจะเป็นแสนก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังขุดหาซากศพกันอยู่เลยนะครับ บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สามแสนห้าหมื่น คน และยังสูญหายอยู่ณวันนี้ สองหมื่นสี่พัน คน และเด็กนี่เยอะเลยครับที่เป็นเหยื่อของภัยพิบัติธรรมชาติครั้งนี้ เพราะว่าใกล้ๆที่นั่นเนี่ยโรงเรียนถล่ม บางโรงเรียนถูกฝังกลบอยู่ใต้ดิน อีกอย่างน้อย สี่พันเจ็ดร้อย คนกลายเป็นเด็กกำพร้าครับ
มีประชากรกว่า ห้าล้านสี่แสน คนตอนนี้นะคะ ที่ไร้ที่อยู่อาศัย แล้วก็มีตึกอาคารบ้านเรือนต่างๆ อีกกว่า ห้าล้านห้าแสน หลังค่ะ ที่ได้รับความเสียหายนะคะ เมืองที่ได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดในมณฑลเสฉวนก็แน่นอน อยู่ในเขตเหวินชวน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการสั่นสะเทือนนะคะ และอีกเขตหนึ่งชื่อว่าเขตเป่ยชวนค่ะ อยู่ห่างจากศูนย์กลางการสั่นสะเทือนประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรสำหรับที่เป่ยชวนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงนะคะ ถึงขนาดที่ว่ามีแผนการจะย้ายเมืองออกไปอยู่ที่อื่นเลย เพราะว่าบ้านเรือนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเสียหาย และประชากรนะคะที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน มีผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ประมาณ สามหมื่น กว่าคนเท่านั้นเอง
จริงๆแล้ว เขตแผ่นดินไหวเนี่ย เป็นเขตท่องเที่ยว อย่างอย่าง都江堰อ่า หลายแห่งด้วยกันเป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยว ประชาชนคนไทยอาจจะเคยไปจิ๋วใจโก้ฮะ ที่มีน้ำใสน้ำใสสะอาด เป็นที่น่าชม น่าดู เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่ง เขตแผ่นดินไหวเนี่ย ก็เป็นเส้นทางที่จะผ่านที่จะเข้าไปสู่จิ๋วใจโก้ และหมีแพนด้าก็อยู่ในอยู่ในอยู่ในเขตนั้นเพราะฉะนั้นเวลาจะทำการ ทำการสร้างใหม่เนี่ยก็ต้องก็ต้องคิดถึง เอกลักษณ์เหล่านี้ พยายามที่จะรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่ดีๆและก็ ก็ก็เอา เทคนิคใหม่ เข้ามาทำการออกแบบก่อสร้างด้วยเพื่อที่จะทำให้ เขต นี้ เวลาจะสร้างใหม่แล้ว ต้องดีกว่า เข้มแข็งกว่าเมื่อก่อน
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะผ่านมาหลายวันแล้วนะคะจากวันที่ สิบสอง พฤษภาคม แต่เรื่องปาฏิหาริย์ก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะบางคนติดอยู่ในนั้นสิบวันสิบเอ็ดวันผมก็ยังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะกินก็ไม่ได้ นอนก็ลำบาก อากาศที่หายใจก็คงจะแย่อยู่รอดมาได้ยังไง
อย่างน้อยที่สุดนะคะหลังเกิดเหตุประมาณสัก สิบเอ็ดสิบสอง วันเนี่ยมีผู้ที่สามารถรอดออกมาได้นะคะไม่ต่ำกว่า สามหมื่นสามพัน คน
ครับ
แล้วก็บางเรื่องราวเนี่ยที่เราจะได้ยินนะคะมันก็เหลือเชื่อเหลือเกินนะคะอย่างเช่นเจ้าหน้าที่นะคะสามารถช่วยผู้ชายคนหนึ่งวัย แปดสิบ ปีที่เป็นอัมพาตด้วยนะคะติดอยู่ในซากบ้านของตัวเองที่เมืองเหมียนจูที่มณฑลเสฉวนนี่แหละได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่ติดอยู่นาน สองร้อยหกสิบหก ชั่วโมงหรือว่า สิบเอ็ด วันนะคะมีอยู่อีกคนหนึ่งค่ะน่าสนใจมากเลยเป็นชายอายุ หกสิบ ปีนะคะชื่อว่านายเถาฉีซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ในสำนักงานนะคะที่ถล่มลงมาในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวปรากฏว่าทั้งตึกนั้นเนี่ยเขารอดแค่คนเดียวเท่านั้นและสิ่งที่มันสุดยอดสำหรับผู้ชายคนนี้ก็คือว่าเมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้วนะคะนายเถาฉีเคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองถังชานมาแล้วหนึ่งครั้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปอย่างน้อย สองแสนสี่หมื่น คนนะคะแล้วตอนนั้นคุณเถาฉีเนี่ยติดอยู่ใต้กองอิฐนาน สิบ วันด้วยกันก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ
ดิฉันได้ไปที่โรงพยาบาลองค์การทหารดับเพลิงแห่งมณฑลเสฉวนนะคะ ที่นี่ก็จะมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยมารับการรักษา จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น คน แล้วก็จะกระจายกันตามโรงพยาบาลในมณฑลเสฉวนแล้วก็มณฑลอื่นๆ ที่ดิฉันได้ไปพูดคุยเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุ หกสิบเก้า ปี ระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่เมืองตูเจียงเยี่ยน เขากำลังนอนรักษานอนรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคือเป็นผู้ป่วยอะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็จะเห็นตึกรอบๆเขาเนี่ยพังทลายลงมา แต่ตึกเขาเนี่ยยังไม่ทันพัง แต่เขาเนี่ยไม่สามารถลุกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะช่วยเขาเนี่ยก็คือพยาบาล พยาบาลเนี่ยช่วยแบกเขาลงมาจากชั้นห้า เขาถึงรอดมาได้ค่ะ
กลับมาจะไปดูว่า คราวนี้ ผู้นำการเมืองของจีนแปลวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างไร และประเทศจีนเป็นประเทศหนึ่งครับที่เจอกับภัยพิบัติธรรมชาติมากมายหลายครั้ง จะย้อนกลับไปดูครับว่าทุกครั้งที่เกิดนั้นมีผลอย่างไร ทั้งต่อมนุษย์ทั้งต่อการเมืองและสังคมของจีนครับ อีกสักครู่ครับ